สวัสดีครับท่านผู้ชม ละครพรหมลิขิตดำเนินมาถึงช่วงปลายของเรื่องแล้ว และกำลังจะเฉลยที่มาที่ไปของมนต์กฤษณกาลี ซึ่งจะย้อนชาติภพไปยังสมัยทวาราวดี มาถึงยุคสมัยกรุงศรีอยุธยา เรามาดูกันว่าตัวละครแต่ละชาติภพ ตั้งแต่ยุคอดีตทวาราวดี จนถึงยุคกรุงศรีอยุธยา ใครเป็นใครกันบ้างครับ เริ่มจากที่คำพรราชา ในทวาราวดี มาเป็น หมื่นสุนทรเทวา ในบุพเพสันนิวาส และเป็นพระยาวิสูตรสาครในพรหมลิขิต คนต่อมาพระนางจันทราวดี ในยุคทวาราวดี มาเป็นเกศรางในร่างการะเกดในบุพเพสันนิวาส และเป็นคุณหญิงการะเกดหรือเกศรางในร่างการะเกดในพรหมลิขิต คนต่อมา เจ้าหญิงอทิตยาในทวาราวดี เป็นการะเกดในบุพเพสันนิวาส และเป็นพุทธตาลในพรหมลิขิต และแม่ทัพอนิลบทในทวาราวดี เป็นศรีปราชญ์ในบุพเพสันนิวาส และเป็นหมื่นมหาฤทธิ์หรือพ่อฤทธิ์ในพรหมลิขิต เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ติดตามกันได้ในละครพรหมลิขิตทางช่องสาม เอช ดี ครับ